คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยอาหารแมวคานิว่าถูกใจคนรู้ใจแมว คุณปอนมาเล่าเรื่องหลอนทั้งอำเภอแล้วก็เรื่องล่าสุดก็คือเรื่องหลุดนรกเมื่อประมาณสักเดือนมีนาคมที่ผ่านมาครับครั้งนี้มาพร้อมกับเรื่องราวสุดหลอนที่ตัวของคุณปอนเนี่ยได้ไปเล่นน้ำในสระน้ำแถบชนบทจนเกือบเอาชีวิตไม่รอด เหตุการณ์เนี่ยย้อนกลับไปประมาณสักยี่สิบเจ็ดปีที่ผ่านมาครับ บ่อลวงตาย มาติดตามฟังเรื่องนี้กันเป็นสายที่เก้ากับสายของคุณปอนหลอนทั้งอำเภอกันเลยครับสวัสดีครับคุณปอนหลอนทั้งอำเภอเพราะเธอคนเดียว
จ้าเสียงแหบไหมคะค่ะ
อรุณสวัสดิ์ ไม่นะ
โอเคค่ะ
ทำไมอะไปเล่นสงกรานต์มาสิ
ไม่ใช่ค่ะ เพราะว่านอนนอนเอ่อนอนดึก แล้วก็มาตื่นเช้าอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ อ๋อ
ก็คือเหมือนตื่นหลายรอบอะค่ะ เพื่อรอสายอะค่ะ ที่จะเล่าอะค่ะ
อ๋อเหมือนเรา นอน <laughs> เราเกรงใจเลยเนี่ย
นอนแบบเหมือนตื่นตื่นหลับหลับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าใช่ใช่
ก็เลยกลัวเสียงเป็นเป็ดอย่างเงี้ยค่ะ
เข้าใจเข้าใจเลยว่าพวกเรารู้สึกผิดเลยอะ
โอ้ยไม่หรอกค่ะ เข้าใจค่ะ เพราะว่าเราไม่ได้กำหนดเวลาเนาะหมายถึงอะ
ก็คุณปอนพูดเรารู้สึกผิดเลยเนี่ยให้เขาหลับหลับตื่นตื่นหลายรอบไปขิง
ค่ะ
เออให้เขาทรมานนี่เช้ามีธุระไปทำงานไหมเนี่ย
ไม่มีค่ะ
อ๋อสบายสบาย
ก็ระแวงค่ะ ระแวงว่าแบบเฮ้ยมันจะถึงหกโมงเช้าไหมถ้าหกโมงเช้าเนี่ยหมายถึงว่าแฟนเขาก็จะอาบน้ำแต่งตัวไปทำงาน
อืม
มันกลัวมันจะมีเสียงแทรกเสียงอะไรอย่างเงี้ยเราเกรงใจทีมงานนะคะ
อ๋อผมก็
แต่ถ้าตอนเนี้ยก็คือ
ครับ ครับครับ
ปกติละค่ะ
อ่านะฮะ <laughs> แต่ดูเหมือน
งั้น
เขา
ตอนเล่าเลยนะ
เอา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 เลยเอา <laughs> ยังไม่ได้คุยอะไรกันเอาคุณปอนเอา
เอาเอาคุยได้ค่ะได้ค่ะ
เอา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 โอเคคุณปอนเล่าเลยเอาไป
โอเค
ครับผม
คือเรื่องนี้ค่ะ มันเป็นเรื่องที่ตอนนั้นเป็นเด็กหญิงเลยค่ะ
อืม อืม
เพราะว่าอายุสิบสี่
ครับ
แล้วก็ มันจะอยู่ในช่วงที่แบบปิดเทอมค่ะพี่
อืม
แล้วทีเนี้ยด้วยความที่บ้านปอนอะ แม้ว่ามันจะอยู่จังหวัดเดียวกันแต่บ้านยาย
ครับ
กับบ้านของแม่ค่ะ ก็คือแม่อยู่บ้านพ่อเนาะเหมือนเหมือนแบบเขาแต่งงานแล้วเขาก็ไปอยู่บ้านพ่อ
ครับ
มันก็จะอยู่คนละอำเภอ ซึ่งระยะทางก็จะห่างกันพอสมควร
อืม
มันทำให้การไปมาหาสู่กันเนี่ย มันยากมาก
ครับ
คือปอนอะอายุสิบสี่เราเป็นหลานของยายของตา
อืม
แต่ว่าโอกาสที่เราจะเจอยายอะเหมือนปีละครั้งอะ
ครับ
หรือสองครั้งมันแค่นี้เองค่ะ แล้วก็ พอถึงในจุดที่อุ๊ยปอนลืมปิดพัดลม แป๊บนึงค่ะ
ไม่เข้าเท่าไหร่นะไม่เข้าเท่าไหร่นะ
อ๋อไม่ค่ะ โอเคไม่เป็นไรค่ะ
ได้อยู่ได้อยู่
เกรงใจค่ะ เกรงใจ
ครับคุณปอนอย่าพูดเกรงใจบ่อยแต่ผมมาเกรงใจคุณปอนนะเนี่ย
ทีนี้
ไม่ได้หลับไม่ได้นอน
ค่ะ
เออ
ทีนี้ด้วยความที่ระยะทางของบ้าน
เออ อา
แม่แล้วก็ยายมันห่างกัน
ครับ
ทำให้เราไปมาหาสู่กันยากเพราะว่าทุกคนก็มีงานมีการต้องทำเนาะ
อืม
บ้านปอนจะอยู่ในตัวอำเภอ
อืม
เด็กเมืองใช้คำว่าเด็กเมืองเนาะ
ครับ
บ้านยายจะเป็นหมู่บ้านเล็กๆเพราะมันในยุคยี่สิบเจ็ดปีที่แล้วอ่ะมัน มันไม่มีเทคโนโลยีอะไรเลยค่ะ
อืม
คือไฟหมู่บ้านก็ไม่มี ไฟที่ไฟเสาไฟฟ้าสองทางอะค่ะมันก็ไม่มี
ครับ
ทีเนี้ย พอปิดเทอม เราก็ขอแม่ว่าแม่หนูอยากไปเล่นบ้านยายอะ ได้ไหม
ครับ
แม่เขาก็ คือปกติเขาก็จะไม่ให้ไปไหนเราจะไปด้วยกันอยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะในครอบครัว
อืม
แล้วตอนนั้นปอนยังเป็นลูกคนเดียวอยู่นะคะ
ครับ
ค่ะทีเนี้ย แม่เขาก็เหมือนเขาใจอ่อนเขาก็เลยอนุญาตให้ปอนเนี่ย ไปเล่นบ้านยายได้
อืม
เขาก็มาส่ง พอมาส่งอ่ะ เราอ่ะไม่รู้จักใครเลยค่ะพี่แจ๊ค
ครับ
แต่จะมีเป็น พี่ผู้หญิงขอให้ชื่อว่าพี่เฟิร์นนะคะ
อืม
พี่เฟิร์นนี่จะเป็นหลานห่างๆของป้า
ครับ
แล้วก็ ปอนก็จะต้องไปพักอยู่บ้านป้า แล้วทีเนี้ย
อืม
พี่เฟิร์นเนี่ยเขาก็จะมีเพื่อนของเขา
ครับ
ในรุ่น ก็จะมีพี่ผู้หญิงแล้วก็พี่ผู้ชาย เขาก็ไปแนะนำปอนอ่ะให้รู้จัก
อืม
ซึ่งปอนไม่รู้จักใครเลยเราก็เป็นเด็กน้อยอ่ะ เราก็ ไม่รู้ว่าเราจะเล่นกิจกรรมอะไรกันดีไงคะ
ครับ
เพราะว่าเรา ต่างคนต่างไม่รู้จักกันเพื่อนใหม่เลยแล้วเขาเป็นรุ่นพี่ปีนึงเขาก็จะอยู่มสามเนาะ
อืม
ทีเนี้ย เขาก็เลยถามปอนว่า ปอนว่ายน้ำเป็นไหม
ครับ
ปอนบอกว่าว่ายเป็นอ่ะงั้นไปเราไปเล่นน้ำกัน ปอนก็ว่าเล่นน้ำที่ไหนอ่ะ ท้ายหมู่บ้านไง
อืม
ปอนก็ มันอยู่ตรงไหนเขาก็เลยพาปอนไป
ครับ
ตอนตอนแรกคือยังไม่ได้เล่นอะไรนะคะปอนขออธิบายสระว่ายน้ำก่อน
ครับ
มันเป็นสระหมู่บ้านเป็นสระแบบ เหมือน สมัยก่อน หรือปัจจุบันก็น่าจะยังมีอยู่ค่ะคือมันจะเป็นสระที่อยู่ใน
อืม
ในหมู่บ้านนั้น
ครับ
ที่เขาจะเอาไว้ใช้ประโยชน์อะค่ะ มาหาบน้ำมาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ซึ่งมันยังไม่มีประปาค่ะพี่
ครับ
แล้วก็ สระก็ค่อนข้างกว้างค่ะ ใหญ่
อืม
พื้นที่ใหญ่แล้วก็รอบๆสระจะเป็นต้นตาลนะคะ ปลูกเรียงติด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 กัน
ครับ
ทั้งสระ สระไม่ใช่สระสี่เหลี่ยมสระจะเป็นแบบสระที่ มันเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติเขาไม่ได้ขุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
ค่ะ แต่มันมีขนาดใหญ่
ครับ
แล้วก็ เขาก็ชวนเราไปแล้ววันรุ่งขึ้น ว่าเนี่ยเดี๋ยวประมาณบ่ายสองโมงอ่ะ
อืม
ก็เดี๋ยวมามานัดมามารวมตัวกันที่สระนะ
ครับ
ปอนก็โอเคแล้วเขาก็ไปแนะนำเพราะเราไม่รู้จักใครก็ในกลุ่มก็จะมีผู้หญิงห้าคนนะคะรวมปอน
อืม อืม
แล้วมีผู้ชายสองคนเป็นวัยแบบมีเราคนเดียวที่อายุสิบสี่
อา
นอกนั้นสิบห้าหมดแล้วตอนนั้นนะคะพี่แจ๊คมันจะมีเพลงหนึ่งอะค่ะที่ดังมากๆในยุคนั้น
อืม อืม
คือเพลงของพี่มอสเพลงฮัลโหลฮัลโหลของพี่มอส
อืม
แล้วเราก็เต้นเพลงฮัลโหลฮัลโหล
ครับ
ของพี่มอสอะแล้วก็กระโดดน้ำอะมันสนุกอะพี่แจ๊ค
ครับ อืม
เราก็เล่นกันอย่างเงี้ยแล้วเราก็เต้นท่าพี่มอสกันเนาะ
ครับ
แล้วก็ระหว่างที่ปอนอะเล่นทุกคนมันมีความสนุกสนานมันเป็นแบบเด็กอะค่ะก็เล่นน้ำตีน้ำอะไรกันไป
อืม อืม
เพราะว่าก็ค่อนข้างเยอะนะเจ็ดคนอะ
อืม
ทีเนี้ยความเราหิวน้ำหิวขนมคือสระตัวเนี้ยถึงมันจะเป็นสระที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติแต่ว่าเขาก็ทำบันไดอะค่ะ
ครับ
เพื่อให้ลงไปซึ่งปอนไม่รู้หรอกว่ามันมีกี่มีกี่ขั้นเดี๋ยวตอนตอนสุดท้ายจะเล่าให้ฟังมันมีกี่ขั้นนะคะ
อืม
ก็คือปอนก็เดินลงบันไดขึ้นบันไดเนาะไปกินน้ำกินขนมแล้วก็มากระโดดน้ำเล่นกันต่อไปจนมีอยู่จังหวะหนึ่งที่เขาก็ยังร้องเพลงนี้เล่นเพลงนี้กันอยู่ปอนเดินนะคะบันไดขั้นที่หนึ่งขั้นที่สองขั้นที่สามสี่ห้าพอขั้นที่หกปอนหลุดลงไปเลยค่ะ
อืม อืม ครับ
คือคือในตอนนั้นน่ะตกใจมากว่าเฮ้ยทำไมกูกูล่วงลงไปเลยวะ
อ้อ อืม ครับ
คือปอนว่ายน้ำเป็นนะคะพี่แจ๊คแต่ปอนพยายามว่ายเพื่อเพื่อจะแบบหลุดพ้นจากการที่เราล่วงลงจากน้ำล่วงล่วงลงน้ำอ่ะ
อืมอืม
เหมือนเราตกเหวอ่ะ
ครับ <clears throat>
เฮ้ยทำไมมันมันมันว่ายไม่ได้วะมันเหมือนคนลืมว่ายน้ำอ่ะลืมท่าว่ายน้ำหมดเลยเหมือนคนที่เป็นคนที่ว่ายน้ำไม่เป็นตอนนั้นก็แบบตกใจตัวเองมากพยายามตะเกียกตะกายอะค่ะ
ครับ ครับ
ในน้ำคือมองในน้ำอะคือพยายามกลั้นหายใจใช่ไหมคะไม่ให้สำลักน้ำในใต้น้ำอะเรามองแบบมันก็ขุ่นหมดเลย
อืม ครับ
คือพยายามแบบมันแน่นมากอะพี่แจ๊คคือคือคือมันแน่นอกมันบีบมันแบบ
อืม
มันทรมานนะคะ
ครับ
สำหรับคนที่เคยจมน้ำนะคะมันทรมานแบบมันเหมือนแบบเหมือนตัวจะระเบิดเลย
อืม
ปอนก็พยายามแบบตะเกียกตะกายแล้วก็มันมีแวบหนึ่งนึกขึ้นมาได้ค่ะว่าเฮ้ยหลานเราอ่ะเขาเป็นลูกพี่สาวลูกพี่ลูกน้องค่ะ
ครับ
เขาเคยเสียชีวิตที่นี่ตอนอายุสองขวบ
อืม
ตอนนั้นปอนก็เลยนึกนึกได้แล้วก็พูดว่า ขอให้ชื่อว่า น้องโฟร์แล้วกันนะคะ
ครับ
โฟร์ โฟร์หรือเปล่าถ้าจะเอาน้าไปอ่ะอย่าเพิ่งเอาน้าไปนะ น้ายังอยากอยู่กับ พ่อกับแม่
อืม
ถ้าเกิดว่าน้าโดนรถชนตายหรือโดนอะไรอย่างเงี้ยอยู่บนบกอ่ะพ่อแม่น้ายังมาทันดูใจอ่ะ แต่เนี่ยเพิ่งจะมาบ้านยายอ่ะครั้งแรกอ่ะ จะต้องมาตายอยู่ที่นี่แล้วเหรอจะต้องมาจมน้ำอยู่ที่นี่แล้วเหรอ
อืม อืม
แล้วตอนนั้นอ่ะปอนก็แบบรวบรวมพลังอ่ะ ครั้งสุดท้ายเลยแบบเพราะว่ามันมันไม่ไหวแล้วว่ะพี่แจ๊ค
ครับ
ก็พยายามแบบถีบตัวขึ้นมา แล้วจังหวะมันเป็น ตลกร้ายอ่ะพี่แจ๊ค
อืม
เขาก็ร้องเพลงนั้นกันอ่ะไอเราก็ชูมือพะงาพะงาบท่าเดียวกันกับเพลงนั้นเลยค่ะ
อืม ฮัลโหล แล้วเราก็ชูมือเขาขึ้นคิดคิดว่าเราร้องเล่นด้วยเหรอ
จ้า ถูกต้องค่ะ
อุ้ยตาย
เพราะเพราะเขารู้ว่าเราว่ายน้ำเป็น
อ่าอ่า
มันไม่มีทางเป็นไปได้ที่เราจะจมน้ำ
อ่า
แล้วเขาก็ร้องเพลงนั้นเราก็ชูมือแบบนั้น
โอ้
พี่จนแบบ จนปอนมั่นใจว่ากูไม่รอดละ
โอ้
มือปอนก็แบบกวักกวักกวักปุ๊บ มันเหมือนแบบดวงเรายังไม่ถึงคาดอะเนาะ
ครับ
เพื่อนผู้ชายเขามาคว้ามือไว้
โอ้
เราก็ลากเขาถึงรู้ว่าปอนจมน้ำ
โอ้ โอ้
พอพอเขารู้เสร็จ คือด้วยความเราเป็นเด็กอะ
ครับ
มันตกใจกันหมด
ครับ
เพราะ ผู้ใหญ่รู้ไม่ได้
อืม
คือถ้าผู้ใหญ่รู้อะ โดนทั้งแก๊ง
โอ้
เราก็เลยปิดเรื่องนี้กัน
แล้วจังหวะ
พอรู้ว่าปอนจมน้ำ
จังหวะเมื่อกี้มันเหมือนจะตลกนะคุณผู้ชมผู้ฟังนึกภาพดิเพื่อนๆเต้นกันอยู่ข้างบนน่ะแต่เราอะพยายามกระเสือกกระสนเอาชีวิตรอดและเพื่อนข้างบนก็เต้นกันอยู่ท่าแบบท่าเพลงพี่มอสฮัลโหลโลแต่เราแบบ
ค่ะ ใช่พี่แจ๊ค ใช่
พยายามทำอย่างเงี้ย แต่เรากำลังจะตายอะ
ใช่ค่ะ
โหเออ
มันทรมานมากพี่แจ๊คคือถ้าใครได้เคยจมน้ำอ่ะ
ครับ อืม
จะรู้เลยว่าแบบ มันเหมือนตัวจะระเบิดอะค่ะ
ครับ
ค่ะแล้วหลังจากที่เขาลากเราขึ้นมาได้เขาถามว่าเป็นอะไร
อืม ครับ
ปอนก็พูดว่า หนูจมน้ำ
ครับ
เขาบอกว่าเฮ้ยจมได้ยังไง หนูไม่รู้
อืม
หนูเดินลงบันไดมา
อืม
หนูก็ร่วงลงไปเลย
ครับ
เขาบอกว่าเป็นตะคริวหรือเปล่า
อืม
ไม่เป็น คือหนูไม่ได้เป็นอะไรเลยหนูก็บอกกับกับพวกพี่ๆเขาอะ
ครับ
แล้วทางแล้วจากนั้นเขาก็แบบเฮ้ย มันถ้าจะไม่ดีแล้วเพราะตอนนั้นประมาณห้าโมงเย็นค่ะ
อืม อืม
เขาก็เลยแบบ ไม่เล่นกันแล้วก็ คุยกันในกลุ่มว่า
ครับ
ไม่เราบอกผู้ใหญ่นะ
อืมอืม
อ่าเราปิดปิดเป็นความลับนะเพราะเราก็กลัวโดนด่ากันเนาะ
โดนแน่โดนแน่
ว่าเพราะว่าพี่เฟิร์นเขาชวนเรามาเล่นไงคนนี้จะโดนหนัก
อืม ครับ
ถูกไหมคะ
ครับ
ปอนก็เลยแบบโอเคเพราะเราก็ไม่ใช่คนขี้ฟ้องอยู่แล้วหมายถึงอะ
อืมอืม
เราก็โอเคไม่มีปัญหาแล้วหลังจากนั้นอะ ก็กลับไปถึงบ้าน ของป้าที่พี่เฟิร์นเขาอยู่
ครับ
ก็ทำกับข้าวกินคือต่างจังหวัดอะพี่แล้วยิ่งชนบทอะหมู่บ้านเล็กๆอะค่ะเขายิ่งนอนเร็ว
อืม
แล้วมันก็ ไม่มีแสงไฟฟ้าเลยมันก็จะมืด มันมืดจริงๆแล้วก็
ครับ
ปอนก็เข้ามานอน คืนแรกอะ มันไม่ได้มีอะไรค่ะพี่แจ็ค
อืม
มันก็ผ่านไปแต่ด้วยความที่สระน้ำเนี้ยกับบ้านของพี่เฟิร์นของป้าค่ะแล้วก็ยาย มันเป็นเส้นทางบังคับค่ะ ไม่ว่าคุณจะเดินไปบ้านป้าหรือไปบ้านยายคุณต้องผ่านสระนี้
อืม
แล้วก็พอคืนวันที่สอง ก็ทำกิจกรรมปกติ แล้วก็มานอนทุ่มหนึ่งก็นอนแล้วค่ะ ระหว่างนอนก็นอนอ่านหนังสือพวกขายหัวเราะพวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่แจ๊ค
ครับ
เราก็ หลับ พอเราหลับพี่แจ๊คปอนได้ยินเสียงคนมาตะโกนเรียกเป็นภาษาอีสานเนาะ
อืม
นี่ไผอยู่บอเป็นเป็นแบบ ผู้ชายเป็นเสียงเสียงกังวานหน่อย
ครับ
นี่ไผอยู่บอปอนก็แบบ ไม่ไม่ไม่เรียกไม่ขานตอบอะค่ะ
อืม
แต่เดินออกมาที่ระเบียงชั้นสองแล้วก็ไปดู ชะโงกดู มันมืดอะค่ะก็ไม่มีใครอะ พอปอนกำลังจะเดินกลับเข้าห้องก็เรียกอีกรอบนึง ปอนก็เดินไปดูอีกรอบนึง มันก็ไม่มีใคร
อืม
ก็เลยกลับเข้ามานอนต่อ แล้วก็ไม่รู้ว่าตัวเองหลับไปตอนไหน
อืม
มารู้ตัวอีกทีคือฝัน ฝันว่ามีผู้ชายแก่ๆค่ะอายุน่าจะประมาณหกสิบกว่า เขามา หาปอนในฝันแล้วเขาก็คุยกับปอนว่า เขามีของจะให้
ครับ
แต่ ต้องเล่นเกมกับเขาก่อน
อืม
ปอนก็ ตกลง
ครับ
พอทันทีที่ตกลงอ่ะ ภาพมันวาร์ปค่ะพี่แจ๊ค
อืม
ภาพมันวาร์ปไปที่แม่น้ำค่ะ
ครับ
โดยที่คุณลุงคนนั้นน่ะ เขายืนอยู่บนฝั่ง
อืม
แล้วปอน ยืนอยู่ตรง ริมแม่น้ำ
ครับ
นะคะ เขาก็ทายปัญหากับปอน พอปอนทายผิด ปอนก็เดินลงเขาให้ปอนเดินลงน้ำค่ะ
อืม
ปอนทายผิดอีก
ครับ
ก็เดินลงน้ำ
ครับ
จน มันถึงจมูกคือจะมิดหัวแล้วค่ะ
อา
ก็เขาก็กำลังทายอีกปอนก็กำลังจะเดินมุดลงไปอีกแต่พี่เฟิร์นนะคะ เขาเรียกปอนนานแล้วแต่ปอนไม่ตื่นเขาก็เลยเดินมาเขย่ามันทำให้ปอนสะดุ้งตื่น
อืม ครับ
พอปอนสะดุ้งตื่น ปอนก็เล่าบอกพี่เฟิร์น ว่าปอนฝันแบบนี้
อืม
พี่เฟิร์นเขาก็เลยบอกว่าเฮ้ย ฝันแบบนี้เลยเหรอ
ครับ
ทำไมพี่เฟิร์น ถ้าฝันแบบทำนองแนวเนี้ย ปอนจะไหลตายนะ
อืม
ปอนก็เลยงงคือยังไงอ่ะพี่ ก็มันมาเล่นทายปัญหาในฝันไงคนแก่คนเฒ่าแถวเนี้ย
ครับ อืม
ถ้าเกิดว่าปอนอ่ะมุดหัวจนจมน้ำก็คือปอนตายเลยนะ
ครับ
ตอนนั้นปอนก็ตกใจเขาก็บอกว่า ปอนต้องไปเล่าบอกยายนะเหมือนแบบเหมือนให้เล่าบอกยายแต่ปอนแบบ
อืม
กลัวแม่ คือถ้าเล่าบอกยายยายก็ต้องบอกแม่เนาะว่าเราจมน้ำอ่ะ
อืม
แล้วแม่เขาก็ไม่ได้อยากจะให้เรามาตั้งแต่ทีแรกแล้วอ่ะ
ครับ
ปอนก็เลยเลือกที่จะไม่บอก หลังจากที่จะไม่บอกเพราะว่าอีกอีกวันนึงเราก็จะกลับ บ้านเราแล้วไงเราก็คิดว่ามันไม่ได้มีปัญหาอะไร
อืม
จนกระทั่งคืนของคืนนั้นนะคะ ระหว่างที่นอน มันก็มีเสียงมาเรียกอีกค่ะ
อืม
ปอน มาลงน้ำ
อืม
ตอนนั้นนะปอนก็กลัวเนาะ
ครับ
ตกใจแต่ว่าความแบบความอยากรู้อะ ไม่รู้ว่าอารมณ์ไหนเหมือนกันนะกลัว
อืม
แต่เดินไปดูค่ะ
ครับ
เดินไปตามเสียงอะพี่แจ๊ค
อืม
มันเหมือนมันเหมือนมนต์สะกดเลยนะ เดินไปตรงที่ที่สระน้ำนั่นนะคะ
ครับ
พอเดินไปปุ๊บ ปอนเห็นเงา
อืม
ค่อนข้างใหญ่เลยพี่แจ๊ค แต่ตอนนั้นเราก็คิดเพราะปอนเล่าบอกพี่แจ๊คไปแล้วว่ามันมีต้นตาลเนาะ
ครับ
ที่ขึ้นรอบสระ มันอาจจะเป็นเงาต้นตาลก็ได้
อืม
คือพี่แจ๊คมองแบบเหมือนเวลาที่เรามีเงา มีเงาด้านด้านหน้าเนาะ
ครับ
มันก็ต้องมี ต้นทางเนาะ
อืม
เราก็หาที่มาของเงาไงพี่แจ๊ค
ครับ
ปอนก็หันหันหันไปดู สิ่งที่ปอนเห็นคือ เป็นผู้ชาย
อืม
รูปร่าง สูงใหญ่
อืม
กำยำ
ครับ
ใส่กระเบนสีดำเพราะว่าอาจจะด้วยใช่ใส่จงกระเบนสีดำ
โจงกระเบน อืม
อาจจะด้วยที่เป็น มันมันมืด
ครับ
เราก็ไม่รู้เขาใส่สีอะไรหรอกแต่ว่าเขาไม่ได้ยืน เขาไม่ได้ยืนเท้าสะเอวนะคะแต่เขายืนเหมือนแบบเหมือนคนแขนโก่งอะ
อืม ครับ
ค่ะแล้วพอปอนเห็นตอนนั้นนะปอนก็แบบ ตกใจกลัวมาก
อืม
เพราะว่าแบบคนทั่วไปมันไม่ใส่ชุดอย่างนี้หรอก
ครับ
ปอนก็เลยแบบวิ่งกลับไปที่ บ้านป้าคืน
อืม
พอหลังจากที่กลับไปถึงบ้านป้า เราก็รู้สึกว่าไม่ได้แล้วว่ะ แบบเนี้ย
ครับ
เพราะเรารู้สึกว่า มันมีความความดึงดูดอะให้เราไปที่สระนั้นอะพี่แจ๊ค
อืม อืมอืม
แล้วเราก็เล่าบอกพี่เฟิร์นพี่เฟิร์นก็บอกว่าให้ยายเล่าไปบอกยายเดี๋ยวยายจะบอกทุกอย่างถ้าเป็นแบบนี้คือเขาแสดงว่าเขาไม่ปล่อยเรา
อืม อืม
เขาจะเอาเราให้ได้ก็เลยตัดสินใจไปเล่าบอกยาย
ครับ
ทันทีที่ยายรู้อ่ะ
เออ
ยายตกใจมาก
อืม
ยายรีบไปหาคนหมอทรงหมอธรรม
ครับ
เพื่อที่จะทำพิธีให้กับเรา
อืม
เราก็งงว่ามันอะไรขนาดนั้นนะยาย
มันเรื่องใหญ่อะไรขนาดนั้นใช่ไหม
เออมันขนาดนั้นเลยเหรอ
เออ เออ
ยายบอกว่าเขาจะเอาเอง
อา
เองถ้าเขาถ้าเขาเล็งแล้วเองไม่รอดยายพูดแค่นี้
อืม อืม
เขาก็ไปทำพิธีค่ะเขาก็ไปแบบพวกแต่งขันห้าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีคนไปทำแล้วยายเขาก็ไปทำพิธีเหมือนแบบตัดไม่ให้เขามาเอากับเรา
อืม
เราก็แบบเฮ้ยมันน่ากลัวขนาดนั้นเลยเหรอยายเขาก็เลยเล่าให้ฟังว่า
อืม
สระเนี้ยมันมีตำนานคือมันเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ
อืม
แล้วก็มีพอมันเป็นสระทีนี้เขาก็เอารถไม่คงไม่โคอะไรมาขุดกัน
อืม
พอหลังจากที่ขุดไปเสร็จปุ๊บเขาก็มีการทำนายแล้วก็เสี่ยงทายค่ะพี่แจ๊ค
ครับ
ทำนายเสี่ยงทายกันปรากฏว่าคือเขาเรียกว่าปู่ตาแล้วกันเนาะหรืออะไรพวกประมาณนี้ค่ะเขาบอกว่าเขาจะเอาสี่เขาจะเอาสองคู่สองคู่คือชายสองหญิงสอง
อืม อืม
รวมเป็นสี่คนเพื่อไปสังเวยอะค่ะ
ครับ
ซึ่งมันมีคนตายไปแล้วชายหนึ่งหญิงหนึ่ง
อืม
แล้วก็จะมีปอนนี่แหละ
ครับ อ๋อเขา
ทีนี้ยายเขาก็แบบ
ครับ
ทำพิธีทำทุกอย่างแล้วหลังจากที่ทำพิธีทำอะไรทุกอย่างเขาก็บอกว่าเขายังจะเอาอยู่นะ
อืม
ยายก็เลยบอกว่าจะให้ทำยังไงเหมือนแบบเขาก็เลยให้เหมือนเอาเอาหุ่นหรืออะไรนี่แหละค่ะเหมือนไปทำเหมือนเสมือนตัวของเราอะค่ะพี่แจ๊ค
อื ม ๆ ๆ
เอาไปแทนอะ
ครับ
เหมือนเหมือนเหมือนเราก็ไม่รู้พิธีกรรมของเขาอะเนาะแล้วหลังจากนั้นอะ
คล้ายๆ คล้าย ๆ ตุ๊กตาเสียกบาลมั้ง
ค่ะ พอนไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะ
ไม่แน่ใจเออ ๆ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 
ค่ะเพราะว่าเราเราตอนนั้นเรายังเด็กเนาะสิบสี่เราก็ไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืม
รู้แต่ว่ายายเขาทำแบบเหมือนแต่งขันห้าแต่งอะไรมีแบบของเส้นไหว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แล้วหลังจากนั้นอะปอนก็บอกกับยายว่าคือยายอย่าบอกแม่ได้ไหมยายก็บอกว่าไม่ได้ยายต้องบอก
อืม อืม
เพราะว่ามันเป็นเรื่องใหญ่
อืม
คือเขาต้องให้เราดูแลตัวเองอะเหมือนต้องให้เรากลับไปแล้วก็ไปทำบุญทำบุญ
ครับ ครับ
เหมือนพาไปวัดอะไรอย่างเงี้ย
อืม
หลังจากที่เสร็จพิธีกรรมตรงเนี้ยปอนก็กลับไปบ้านเรื่องมันก็ไม่ได้มีอะไรแล้วมันก็จบ
<clears throat> อืม
แต่ปอนจะขอเล่าเรื่องของหลานนะคะ
ครับ
ก็คือ เอ่อเหมือนหลานคนเนี้ยเขาเกิดมาน่าจะประมาณสักสองขวบได้แล้วบ้านเขาติดกับสระน้ำนี้
อืม ครับ
แล้วเหมือนมันมีงานอะไรสักอย่างที่แบบเหมือนเขา แบบเหมือนยายเขาเลี้ยงอะ แล้วเหมือนกับเหมือนเขาคลาดสายตานิดเดียวอะค่ะ
อืม
น้องก็เดินลงน้ำไปเลยแล้วน้องก็เสียที่น้ำนี้ค่ะ
เหรอ ที่นี่เลยเหรอ
ที่นี่เลยค่ะ
โอ้โห
เขาก็เลยมองว่าเหมือนเหมือนหลานจะเอาไปอยู่ด้วยประมาณนี้ค่ะพี่แจ๊ค
อืมอืมอืมไม่ไม่ไม่ใช่แค่เด็กอย่างเดียวใช่ป่ะมีมีมีผู้ใหญ่ด้วยเหรอ
ค่ะ มีมีหลายคนค่ะ
อ๋อเพราะว่า
หลังจากที่ปอนออกไปก็ก็ได้ครบสองคู่อะค่ะ
อืม เหรอ
ใช่ค่ะ
อืมส่วนมากน้ำอ่ะ
คือก็มีคนไปแทนปอนค่ะ
น้ำกับเด็กอะมันเป็นของคู่กันไงส่วนมากเด็กก็ต้อง
อืม
เออจะต้องมีอะไรที่มันเกิดอุบัติเหตุเกี่ยวข้องกับน้ำอ่ะเด็กเห็นน้ำไม่ได้จะต้องเล่นน้ำบางทีจมน้ำอุบัติเหตุอ่ะโชคร้ายก็อาจจะ
ค่ะ
เสียชีวิตโชคดีก็อาจจะช่วยขึ้นมาได้แต่นี่พอบอกว่ามีเคสผู้ใหญ่ด้วยก็ก็น่าคิด
ใช่ค่ะ
อืม เหมือนกับเขาจะเอา
ค่ะ ใช่ค่ะ
อืมพอบอกว่าเป็นบ่อธรรมชาติอะไรพวกนี้อาจจะเป็นเรื่องของผีอะไรตรงนู้นตรงนั้นตรงนี้แต่ไม่เข้าใจนะว่า จะเอาชีวิตคนไปสังเวยเอาไปทำ เพื่ออะไรวะ
อันนี้ปอนคิดเองนะคะพี่แจ๊คว่า คือปอนก็ไม่เข้าใจว่าคนที่ไปเซ่นไหว้หรือไปหรือไปเสี่ยงทายอ่ะจะไปเสี่ยงทายทำไมอ่ะในความรู้สึกของปอนเนาะ
อืม อืม
พอไปเสี่ยงทายแล้วเขาก็ได้มาว่าเออจะเอาสองคู่อย่างเงี้ยเอาสี่คนอย่างเงี้ย
อ๋อ จริงๆแล้วตรงนั้น
อืม
อาจจะมีเจ้าที่เจ้าทางแหละแต่ก็จะมีใครสักคนหนึ่งไปเสี่ยงทายเพื่อที่จะ อะไรสักอย่างหนึ่ง พอพอเสี่ยงทายปุ๊บ อ้าวพอได้หรืออะไรก็แล้วแต่ หรืออาจจะต้องการคำตอบอะไรก็แล้วแต่ทางนู้นก็ขอของแลกเปลี่ยนในเมื่อคุณมาเสี่ยงทายฟรีๆไม่
อืมค่ะ อืมอืมอืมพี่แจ๊คพูดถูกเลยค่ะ
ของฟรีไม่มีในโลกนะ
อืม
ในเมื่อคุณมาเสี่ยงทายฉันได้เดี๋ยวฉันจะทำนายทายทักให้แต่ขอนะขอเอาคนเอาบริวาร
อื มใช่ใช่บริวารค่ะพี่แจ๊ค
มาดูแล เอออะไรอย่างนั้นก็ได้
ค่ะ
เออแต่ส่วนมากมันก็จะ ก็จะเริ่มต้นลักษณะแบบนี้แหละมั้งมีคนเข้าไปไปขอ ไปเสี่ยงทายเพื่อไปอะไรบางอย่างให้ปกป้องคุ้มครองแต่ต้องแลกกับอะไรบางสิ่งบางอย่างอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
หรือบางทีก็ไร้เหตุผลก็มีนะ จะเอาก็คือจะเอาเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
เออต้องการปีละคนอะไรอย่างเงี้ยเราจะได้ยินกันบ่อย
อ๋อใช่ใช่ค่ะถ้าเราจะได้ยินจะเป็นแบบนี้
ปีละปีละคนอืม
เหมือนเราไปไหว้ผีอะค่ะพี่แจ๊คแล้วผีเขาอยากได้ชีวิตอยากได้บริวารไปสะสมอะถ้าบอลเดาเอานะค่ะ
อืม อืมอืม ก็น่าจะเป็นอย่างนั้น สะสมบริวารไง
ค่ะ
ถูกป่ะเพิ่มบารมีให้กับตัวเองอะไรนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ ค่ะ
เออนะครับแต่เรื่องของน้องของน้ำเด็กกับน้ำมันของคู่กันอันนี้ผู้ใหญ่ก็ผมว่าเขาคง มีวิธีการเอาตัวรอดได้ประมาณนึงอะแต่พอเป็นเด็กอะ
ใช่ค่ะ
อันนี้น่าห่วง เออก็ต้องระมัดระวัง
ก็คือ ก็คืออย่างนี้ค่ะพี่แจ๊คหลังจากที่ปอนจมน้ำ
อืม
ตั้งแต่อายุสิบสี่อ่ะ
ครับ
ปอนก็ไม่เคย ไม่เคยลงน้ำที่เป็นแบบคือทะเลหรืออะไรพวกสระว่ายน้ำไม่กล้าเลยค่ะ
อืม มันเข็ดไง
มันมันกลัวพี่มันขยาด
มันฝังใจอืมอืมอืมเข้าใจได้ผมว่าหลายคนไปแหละคนที่เคยอาจจะ
ฝังค่ะใช่ค่ะ
เกือบเกือบเฉียดตายกับเหตุการณ์นั้นๆสิ่งนั้นๆอะไรที่มัน มันผ่านการเฉียดตายมาคนก็มักจะกลัวละ มักจะฝังใจกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นเหมือนคนโดนหมากัด
ค่ะ ค่ะ
ก็จะกลัวหมาไปตลอดทั้งชีวิตเลยเพราะว่าเคยโดนหมากัดแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เหมือนกันนะครับอ่าโอเคได้คุณปอนนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดนะครับบ่อลวงตายก็ระมัดระวังกันน้องๆหนูๆในเรื่องของการไปเล่นน้ำยิ่งเป็นน้ำที่มันเป็นน้ำธรรมชาติสาธารณะอะไรพวกนี้ต้องระมัดระวัง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับโอเคได้คุณปอนยังไงขอบคุณมากๆเลยนะที่มาเล่าเรื่องนี้พวกเราได้ฟังกันนะ
ค่ะ พี่แจ๊คคะขอฝาก ฝากฝากเพจได้ไหมคะ
ได้สิจ๊ะ
คือคือคืออย่างนี้ค่ะตอนที่คุยกับทีมงานเป็นเพจที่แบบเผื่อมีใครที่แบบ
เพจอะไรอ่ะ อืม
ชอบแนวทางการเล่าของปอนอย่างเงี้ย
อืม อืม
เผื่อเขาอยากจะแบบมาเล่าแต่เขาไม่กล้าเล่าอะไรเงี้ยอาจจะฝากปอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับครับ
ขอให้เผื่อเผื่อมีคนติดตามนะคะ
อ่าอ่าอ่า
ค่ะชื่อชื่อเพจเอ่อหลอนหลังไมค์ค่ะ
หลอนหลังไมค์นะ
แค่ ใช่ค่ะ
เออนะครับเพจ
ค่ะ
Facebook เข้าไปติดตาม
ขอบคุณมากค่ะ
เข้าไปติดตามกันได้
ใช่ค่ะ
โอเคขอบคุณมากคุณปอน
ค่ะสวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีครับ หลังจากรับชมรับฟังกันจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด ซับสไครบ์ กันด้วยนะครับสนับสนุนโดยอาหารสุนัขคานิว่าคนว่าใช่หมาก็ชอบ